สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ตอนนี้ ที่เลี้ยงตั๊กแตนผมก็เสร็จแล้วครับ เสร็จ ก็น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือในด้านข้าง ด้านข้างทั้งรอผ้ายางมาคลุมด้านข้างกันฝนสาดนะครับ กันฝนสาดก็ย้ายตั๊กแตนใส่แล้วครับ ย้ายตั๊กแตนเอามาใส่แล้วตั๊กแตนก็อายุก็ ประมาณยี่สิบกว่าวันครับกำลังกินเลยครับฟังเสียง ครับกำลังกินเลย ครับกำลังกิน ก็เขากินทุกอย่างครับ นะครับเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าทำไมผมต้องเอาตั๊กแตนมาไว้ที่ที่โล่งคือเขาเขาชอบแบบนี้ครับ เขาชอบความสว่างนะครับชอบความสว่างแล้วก็ไม่กลัวร้อนนะครับเขาชอบแบบนี้ เมื่อเขาชอบความสว่างเราก็ต้องใช้ผ้ายางที่เป็นใสครับทำหลังคาให้นะครับเขาชอบแบบนี้นะครับ ของชอบเขาเลยครับ ก็ส่วนอาหารเขากินหลายอย่างครับมีทั้งหญ้าเนเปียใบกล้วย ใบมะพร้าวนะครับ หญ้าหวานนี้หลายอย่างกินเขากินพืชหลายอย่างนะครับแต่หลักๆเลยที่เขาชอบก็คือหญ้าเนเปียที่ผมสังเกตนะ ถ้าหญ้าเนเปียนี่จะหมดก่อนนะจะให้พร้อมกันให้ใบกล้วยให้ หญ้าเนเปียนะครับ หรือว่าใบมะพร้าวอะไรเงี้ย ส่วนมากหญ้าหญ้าเนเปียเนี่ยแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวแต่ก้านก้านก็กินด้วยครับ ก้านก็กินด้วยนะครับ ก็อีกไม่นานก็คงจะได้ขายไข่นะครับนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ